เอาว่าไปเอาเริ่มเลย
ค่ะด้วย ด้วยความที่เราแบบว่าเริ่มมาชอบแบบว่าศิลปินไทยอะค่ะแล้วเราแบบเพราะพวกเกาหลีแบบเข้าไม่ได้เนื่องจากโควิดเราก็เลยมาติดแบบว่าคนไทยอะไรอย่างนี้
เออ
แต่ด้วยความที่เขาอยู่กรุงเทพแล้วเราอยู่ขอนแก่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบว่าทำให้เราไปเจอเขาไม่ได้ทำให้เราพลาดแบบว่าโอกาสไปเจอเขาอะค่ะ
เออ แล้ว ร รู้สึกยังไง เสียใจ
ค่ะเสียใจมากเพราะแบบว่าแต่ละครั้งที่เราไปเจออะไรอย่างนี้เราก็จะแบบว่าได้ใกล้ชิดเขาได้พูดคุยกับเขา
อืม ไปเจอกี่ครั้งแล้วเนี่ย
นั่นแหละค่ะเพราะโควิดทำให้เราเสียโอกาสแล้วก็ระยะทางด้วย
<chuckles> ไปเจอกี่ครั้งแล้ว
เอ่อเจอประมาณสองครั้งค่ะ <chuckles>
อา แล้ว แล้ว แล้วเสียตังค์ไปเท่าไรอะ ค่าใช้จ่าย
ก็เยอะอยู่ค่ะอาจารย์ <chuckles>
<chuckles>
เพราะเอ่อต้องเสียค่าตั๋วเครื่องบินไปกลับค่าที่พักแล้วก็แบบว่าพวกลุ้นกิจกรรมด้วยค่ะเพราะคราวล่าสุดคือหนูซื้อกาแฟมาสองพันซอง <chuckles> เพื่อลุ้นเพื่อได้ไปเจอเขาอะค่ะ
<chuckles> เออ ๆ แล้วได้ไหม
โอ้
ได้เจอไหม โควิดก่อน
ได้เจอค่ะ <laughs> พอดีก่อนก่อนรอบที่โควิดจะมาค่ะล่าสุด
อ๋อเหรอ เออ ๆ ซื้อกาแฟ
ค่ะสองพันซอง
อืม
โหทุ่มเทมาก
ทุ่มเท ๆ เออ
ใช่ค่ะ
อืม
ก็นั่นแหละค่ะแล้วพอทีนี้หลังจากนั้นก็แบบว่ามีนัดรวมพลกันงานนี้คือแบบงานไม่เสียตังค์พอดีเราอยู่กรุงเทพพอดีเราก็เลยแบบว่าไปเจอเขาไปนั่งรอเป็นชั่วโมงเพื่อได้เจอเขาแป๊บเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ ๆ แต่ก็มีความสุข
ค่ะ ใช่ค่ะ
เออ ๆ แล้ว พอไม่ได้ไปก็ทุกข์เหรอ?
ใช่ค่ะพอไม่ได้ไปก็แบบทุกข์เสียใจแบบเพราะเขาบอกเออมาเจอกันได้ที่งานนี้แบบว่าหลังเลิกงานเขาจะมีรวมพลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<chuckles>
<chuckles>
แต่ตอนนี้ก็ไม่มีใครได้ไปนี่ ใช่ไหม?
ใช่ค่ะเพราะงานมันยกเลิกไปแล้วค่ะ
อืม อืม มันก็โดยทั่วกันใช่ไหม มันควรจะเสียใจหรือดีใจ
ใช่ค่ะ
เอา โควิดมาเนี่ย คิดดีๆ
เสียใจค่ะ
เสียใจ มีวิ
ใช่ค่ะ
มีวิธีอื่นที่ใกล้ชิดเขากว่านี้ไหม เอา
วิธีอื่น
อา
ก็จะมีแบบพวกงานวิดีโอคอลอะค่ะแต่มันก็ต้องเสียเงินอยู่ดี
อา
<chuckles>
<chuckles> อา ยูทูบ อะไรอย่างเงี้ย ไม่ ดู ดูไม่ได้เหรอ?
เออมันไม่เหมือนแบบได้พูดคุยกับเขาอะค่ะแบบได้เจอตัวจริงๆด้วยตาเราอะไรอย่างนี้
อืม
อืม <chuckles>
<chuckles>
เออ ไป ไปนี่ต้องนั่งเครื่องบินไปเหรอ?
ใช่ค่ะเพราะแบบว่ามันแค่ชั่วโมงเดียวเองอะค่ะเพราะเพราะเขาอยู่กรุงเทพค่ะ
อืม แล้ว แล้วมีโอกาสที่จะชื่นชมดาราที่แถว ๆ นี้บ้างไหม ดาราที่ประหยัด ๆ น่ะ เอา
<chuckles> ไม่มีเลยค่ะแต่ถ้าคือถ้าแบบว่าอยากประหยัดเราก็แค่คือแบบแค่ดู
<chuckles> เออ
YouTube อะค่ะแต่ก็คือแบบมันไม่พอเราอยากเจอเขาอีก
อืม
<chuckles>
แล้ว แล้ว แล้วไปทีก็เสียค่าใช้จ่ายเนาะ ทีทีนี้มีเงินไหม
ใช่ค่ะ
ลำบากเราไหม?
ถ้าถามว่าลำบากไหมก็ไม่ค่อยเท่าไหร่อะค่ะเพราะเราคือแบบหาเงินอะไรอย่างนี้ก็เพื่อเขา <chuckles>
หาเงินเอง
ใช่ค่ะขายของออนไลน์อะไรอย่างนี้ก็เอาไปให้เขาหมด
<chuckles> <chuckles> ไม่ได้หาเงินเพื่อเราเลย
ใช่ค่ะ
ไม่ได้หาเงินเพื่ออนาคตเราเลย
ค่ะ
โอ
คือแบบตอนนี้คือแบบหาได้เท่าไหร่ก็แบบโอเคให้เขาให้เขาแล้วเราก็คือแบบมีความสุขด้วย
้
<laughs> เราเห็นเขามีความสุขเราก็มีความสุขอะค่ะ
<chuckles> พอจะบอกได้ไหม ดาราคนไหนอะ เผื่อครูรู้จัก
ตอนนี้ติดเอิร์ธมิกค่ะอาจารย์นิทานพันดาวค่ะที่เพิ่งจบไปในช่อง จี เอ็ม เอ็ม ค่ะ
อ๋อ เออ เข้าใจ ๆ ของครู ของครูนี่แบบติดราคาไม่แพงไง ติดหมอลำ อย่างเงี้ย <chuckles> พระเอกหมอลำ
เอ อ
ยูทูบ อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็ไม่แพงนะ ไม่แพง แต่ติด <chuckles>
อื ม
ติดตามแต่ว่าไม่ ไม่ทิปมาลัย ไม่อะไรเท่าไร <chuckles>
<laughs> ก็นั่นแหละค่ะคือแบบถ้าเหมือนเอ่ออีกคนเนึงค่ะที่มิกที่จริงเขาจะมีแบบว่ากิจเอ่อคล้ายๆว่ามีงานรับกาวเขาหนูก็ว่าจะบินไปอะไรอย่างนี้แล้วก็จะแบบว่าเอาพวงมาลัยเงินหรือว่าดอกไม้เงินไปให้เขาอะไรอย่างนี้ด้วยแต่คือพอโควิดก็ยกเลิกอีก
เออ เออ
อืม
ครู ครูว่าคุณควรจะดีใจนะที่โควิดมา คุณจะได้ประหยัดเงิน <chuckles>
<laughs>
ใช่ไหมเออ
หนูก็ทั้งดีใจทั้งเสียใจอะค่ะ
เออ เออ แต่มันก็เป็นช่วงอายุอะนะ มัน มันมันครู
อืมค่ะ
ครู ครูก็เข้าใจอยู่ แต่ว่าพอเราโตขึ้นนะ มันจะ <chuckles> มันจะ พอ พอมองย้อนไปเนี่ยมันจะเสียดายตังค์เนาะ <chuckles>
<chuckles>
ครูถึงบอกว่าครูก็มาคลั่งไคล้หมอลงหมอลำ อย่างเงี้ย <chuckles> มันมัน
ค่ะ
มันต้องพูดถึงเรื่องคุณค่าแท้คุณค่าเทียมเนาะ
อืม ครับ
โยนิโส
อ๋อ
นะว่าคุณค่าแท้ของ ของเงินเนี่ย เราจะใช้เงินเพื่ออะไรนะ อะ
อืมใช่ค่ะ
เออ เอา เอา จริง ๆ แล้วเรามีเงินเนี่ย เราใช้ ใช้เงินไว้เพื่อทำอะไรเอา
ใช้เงินอืมเพื่อชีวิตประจำวันไหมคะใช้จ่ายชีวิตประจำวัน
เออ แล้วอะไรล่ะ ต่อไป
เอ่อซื้อกินซื้ออยู่
อนาคตล่ะ
อนาคต
อืม
อืม
เอาไว้แบบเป็นค่าเรียนแบบ
ใช่ไหม เออ
ศึกษาที่ที่เราแบบอยากรู้แบบเพิ่มอะค่ะแล้วก็
เออ
ส่วนที่เหลือหนูก็เอามาติ่งทั้งหมด
<chuckles> อ้าว แล้วพ่อแม่อยู่ไหนล่ะพ่อแม่ ค่ะ
<laughs> ไม่ค่ะก็คือเอ่อพ่อแม่ก็แบบคือเขาแบบไม่ได้แบบเขาเรียกว่าไงไม่ได้มาแบบเออต้องเลี้ยงพ่อแม่อะไรอย่างนี้นะเขาก็แบบเออถ้าเราเอาตัวรอดได้ก็เออเอาไปอะไรประมาณนี้เขาไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับว่าเออต้องใช้อย่างนั้นอย่างนี้นะเพราะว่าการไปแบบหาศิลปินของหนูในแต่ละครั้งนี่หนูก็แบบเออเอาเงินที่แบบกำไรที่ได้อะเอาไปไม่ได้ขอพ่อแม่อะไรอย่างนี้ค่ะเขาก็เลยแบบไม่ค่อยลำบากใจเท่าไหร่
อืม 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 แล้ว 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 แล้วเงินนี่เจียด หรือเทให้ศิลปิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย หรือเก็บไว้บ้างอยู่
ก็เก็บไว้นิดนึงค่ะแต่ก็ให้เขาเป็นสัดส่วนมาก
อืม <chuckles> กี่เปอร์เซ็นต์ เอา ร้อย ได้มา ร้อยหนึ่ง ไง ให้เขาเท่าไร
ประมาณเจ็ดสิบค่ะ
กินเท่าไร กินอยู่
เก็บประมาณสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
อืม
อา เก็บ
เก็บอืมก็ประมาณสิบค่ะ
อา เหลืออีกเท่าไร หมดแล้ว
สิบ เลข สิบ
อีก สิบ
แล้วอีกสิบอีกสิบก็แบบใช้จ่ายทั่วไปค่ะ
<chuckles> เก็บ สิบ เดี๋ยวน้อยไปไหม เอา สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
ก็ก็น้อยค่ะ
ใช่ไหม <chuckles> จะเพิ่มอีกไหม
ค่ะ
เอา จะลดส่วนไหน จะเพิ่มส่วนไหน เอา ดูอย่างงี้แล้ว <chuckles>
<laughs> น่าจะลดส่วนที่เปย์เขาลงค่ะ
อืม
เออ ๆ เนาะ ค่อย ๆ ลดไม่
ค่ะ
ไม่ได้ห้าม ไม่ได้ห้ามว่าอย่าไปคลั่งไคล้หรอกนะ มันเป็นวัย <chuckles> แต่ว่าก็อย่าไปทุ่มเทมาก
ค่ะ
<chuckles> มาลัยก็
ค่ะ
เอ่อ ส ไม่ต้องทิปเยอะ <chuckles> เนาะ เออ ๆ แล้วก็ เอ๊ย ทางพุทธศาสนาเนี่ย เขาอะไรนะ ใช้หนี้เก่าอะไร ใช้หนี้เก่า ก็คือต้องให้พ่อแม่ด้วยนะ
ค่ะ
อาแล้วก็ ส สร้างบุญใหม่ อย่างเงี้ย สร้างบุญบารมีก็ต้อง ต้อง ต้องเก็บไว้เผื่อ เราพูดไม่ได้นะว่าเราจะเจ็บป่วยวันไหน เราจะเกิดอะไร
อืม
อืมค่ะ
ขึ้นนะคะ อันนี้ อันนี้ <clears throat> ประสบการณ์อาจารย์เองนะคะ ครูมีลูกศิษย์ โอ๊ย มีแต่คนแบบร่ำรวย ตอนหลังนี่ เนี่ยแหละ ไอ้ฟองสบู่แตกเนี่ย เปลี่ยนเลยหน้ามือเป็นหลังมือนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมัน มันไม่แน่เดี๋ยวเนี้ยนะ ต้องเก็บเงินไว้ ยิ่งโควิดเนี่ย มันจะข้าวยากหมากแพง มัน มัน มันจะลำบากอยู่ เพราะฉะนั้นเก็บไว้เนาะ เจ็บป่วยก็เหมือนกันเนาะ
ค่ะ
เจ็บป่วยเรา เราก็ต้องรักษา รักอะไรอย่างเงี้ย พ่อแม่เราก็เหมือนกัน
อืมโอเคค่ะ
มัน <chuckles> ต้องเพิ่ม
อา
ต้องเพิ่มส่วนที่จะเก็บ เพิ่มส่วนที่พ่อแม่ อย่างเงี้ยนะ ต้องใช้เขา ไม่แน่นะว่า มันไม่แน่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เรารี เพราะฉะนั้นรีบช่วยเหลือเขาก็ได้ก็ช่วยนะ เขาก็จะได้ดีใจว่าเรา เออ เนี่ย ร เรา เราให้ตังค์เขา อะไรอย่างเงี้ย เนาะ อืม
ค่ะ
เมื่อกี้เสี่ยอูว่าจะว่าไง? <chuckles>
อา ก็ต้อง ต้อง ต้องคิดว่า เขาก็มีคนอุปถัมภ์เนาะ <chuckles>
<chuckles> เยอะด้วย
เขาก็มีคนอุปถัมภ์เยอะอยู่ เราก็ขอเป็นส่วนหนึ่งก็แล้วกัน
<chuckles>
แต่ว่าไม่ต้องไปเยอะขนาดนั้นก็ได้ แต่ว่าก็ไม่ได้ห้ามหรอก แต่ว่าเราก็เขาเรียกว่าอะไร
เออ
ก็ ก็ลดลงบ้างก็ดีเหมือนกัน ก็คือแบ่งไปทางแบบพ่อแม่พี่น้องอะไร หรือว่าเก็บไว้ส่วนตัว อะไรแบบเนี้ย
อืม
อืมค่ะ
คือแบบอืม จะได้มีโอกาสไปติ่งคนอื่นได้ ได้ด้วย อะไรแบบเนี้ย
เออ ใช่ ๆ
ใช่ๆ
ค่ะ
<chuckles>
แล้วก็พยายามตั้งเงื่อนไขของความสุขเนี่ย ไม่ให้มัน ไม่ให้มันต้องบินไปไกลขนาดนั้นนะครับ
อืม
อ
พยายามตั้งเงื่อนืไขง่าย
ม
ๆ ความสุขง่าย ๆ คือได้ติดตามเขาผ่านยูทูบ ได้ติดตามเขาผ่านไลฟ์สดที่มันแบบไม่ต้องเสียเงินอะไรมาก
อา
อะไรแบบเนี้ย คือเขาก็ยิ้มใน ในยูทูบเขาก็ยิ้มแบบนี้แหละ เราไปเห็น เราไปเห็นตัวจริงมันก็ไม่เกินนี้หรอก อะไรแบบเนี้ย เออ นั่นแหละ
ค่ะ
เนาะ
<chuckles>
ก็ก็
สุขง่ายทุกข์ยากอือ
ใช่ ๆ ครับพยายามตั้งเงื่อนไขความสุขของเราให้มันง่าย แล้วก็ชีวิตเรามันก็จะง่ายขึ้น
เออ
อะไรมันก็จะง่าย แต่ว่ามักง่ายก็ไม่ดีนะครับ
<chuckles>
<chuckles> มักง่ายไม่ดี
ค่ะ
แค่นั้นแหละ อะไรที่มันง่าย ๆ อย่างอื่นอะมันง่ายดี
อืม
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 <chuckles>
ค่ะ
โอเค